สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน ผีโพงที่ทุ่งนา เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ เรื่องนี้ส่งมาจากคุณลุง ลุงเธอเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเธอเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว สมัยที่ลุงยังอายุแค่13 ปี ลุงมีเพื่อนสนิทรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่2 คน ชื่อน้อยกับใจ อยู่มาวันหนึ่ง ฝนตกตั้งแต่เช้ายันเย็น พอเวลาประมาณ6 โมงเย็น ฝนก็เริ่มหยุดตก ลุงจึงขอพ่อกับแม่ ว่าจะชวนน้อยกับใจ ออกไปจับกบที่ทุ่งนา แล้วที่ทุ่งนากับบ้านของลุงก็อยู่ไม่ไกลกันมากนัก พ่อกับแม่ก็เลยอนุญาตให้ไป ลุงก็รีบวิ่งไปชวนน้อยกับใจทันที เมื่อกินข้าวเสร็จ ทั้งสามก็พากันส่องไฟสะพายข้องออกจับกบ เมื่อมาถึงที่ทุ่งนา เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องกันระงมทุ่ง จากนั้นทั้งสามจึงพูดขึ้นว่าจะจับกบแข่งกันว่าใครจะได้เต็มข้องก่อน ทันใดนั้น ลุงก็เหลือบไปเห็นกับแสงไฟสีส้ม ขนาดเท่ากับลูกมะพร้าวลอยอยู่ไม่ห่างจากพวกเขามากนัก ประมาณ300 เมตรเห็นจะได้ ลุงก็ชี้ให้เพื่อนดู แต่น้อยเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดเรื่องผีโพงมาบ้าง จึงบอกให้ลุงกับใจ ดับไฟแล้วนั่งลง ค่อยๆย่องออกมา แต่ดูเหมือนว่าดวงไฟนั่น มันจะเห็นพวกเขาแล้ว มันลอยเข้ามาใกล้ทั้งสามเรื่อยๆ ทั้งสามก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต เมื่อวิ่งหนีมาพักหนึ่ง เมื่อหันกลับไปมอง ดวงไฟนั่นก็ใกล้เข้ามาทุกที ถ้าขืนยังวิ่งหนีแบบนี้ต่อ ดวงไฟนั่นต้องตามมาทันแน่ๆ จากนั้นทั้งสามจึงพากันวิ่งเข้าไปหลบที่เถียงนา และมุดเข้าไปหลบที่กองฟาง เหลือเพียงช่องเล็กๆไว้เท่านั้น เพื่อมองให้เห็นข้างนอก แล้วดวงไฟนั่นมันก็ตามมาทัน มันลอยอยู่รอบๆเถียงนาหลายรอบ แล้วมาหยุดที่กองฟางตรงหน้าลุงพอดี ลุงกลัวมากจนเธอต้องหลับตา เวลาผ่านไปครู่หนึ่ง ลุงจึงลืมตาขึ้นมา เมื่อดวงไฟนั่นมันยังอยู่ ลุงก็ตกใจมากเกือบตะโกนออกมา แต่ยังดีที่เธอยังคุมสติไว้ได้ แต่พอสังเกตดีๆ ดวงไฟนั่นมันก็เป็นหน้าคน และเป็นคนในหมู่บ้านที่ลุงเคยรู้จักอีกด้วย ตอนนี้ทั้งสามก็ได้แต่แอบอยู่ในกองฟางเท่านั้น ดวงไฟนั่นมันก็ไม่ยอมไปไหน ผ่านไปครู่ใหญ่ ฝนก็เริ่มตกลงมาอีก พ่อกับแม่ของเด็กทั้งสาม เมื่อไม่เห็นลูกกลับบ้าน จึงพากันออกมาตาม โดยเดินตรงไปที่เถียงนา เพราะคิดว่าลูกของพวกเขาคงมาหลบฝนอยู่ที่นี่ เมื่อทั้งสามมองเห็นแสงไฟ และเสียงตะโกนเรียกจากพ่อแม่ของพวกเขา พวกเขาก็ดีอกดีใจมาก เมื่อพ่อแม่ใกล้เข้ามาถึง แสงไฟนั่นก็ลอยไปทางหลังเถียงนา สุดท้ายก็หายไป เมื่อพ่อแม่ของพวกเขามาถึง ทั้งสามก็ออกมาจากกองฟาง พ่อกับแม่ทั้งสามก็พอรู้ ว่าลูกต้องหนีอะไรมาแน่ๆ ถึงได้เข้าไปหลบในกองฟาง จึงไม่มีใครกล้าถาม และพาทั้งสามเข้าหมู่บ้าน พอกลับถึงหมู่บ้าน ลุงก็เล่าทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟัง และลุงก็ยังบอกอีกว่า เห็นดวงไฟนั่นเป็นหน้าของตาหมาย พ่อก็สั่งกับลุงว่า อย่าพูดให้ใครฟังอีก ไม่งั้นตาหมายจะตามมาทำร้าย ลุงก็กลัวจนไม่กล้าพูดให้ใครฟัง ใช่ครับตาหมายแกเป็นผีโพง และต่อจากนั้นอีก6 เดือน ตาหมายแกก็เสียชีวิต แบบไม่ทราบสาเหตุ เลือดออกปากออกจมูก ตาเหลือกโพง บ้างก็ว่าโดนปอบกิน บ้างก็ว่าคุมวิชาไม่อยู่ ของเลยเข้าตัว และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับ ที่แชร์ประสบการณ์ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ